ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เหล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัด เชียงใหม่ วันนี้วัน เวลาประมาณตีสี่ถึงเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม น่าเป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่สาม เป็นวันที่สิบห้าของค่าย นะเราจัดกันระหว่างวันที่สิบเอ็ดตุลาคมถึงเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะสานพลังกัน นะพี่น้องก็สามารถที่จะ ติดตามเนื้อหาสาระต่างๆได้นะทางหมอเขียวทีวี นะสื่อสารประกันพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ นะ ตอนนี้วันนี้ เรามา เรียนรู้อปริหานิยธรรมเพิ่มอีกนะเดี๋ยวเรามาดู มาเรียนรู้ธรรมะอปริหารธรรมต่อเติมจาก เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ก็เรียนถึงที่พระพุทธเจ้า จริงๆสองวันอาจารย์พยายามอธิบาย ย้ำซ้ำทวนแล้วก็เติมเต็มอปริหานิยธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัส กับ เมืองวัชชีนะตรัสกับเจ้าวัชชีให้ บริหารประเทศตรัสกับนักการเมือง นะให้บริหารประเทศอย่างไร จะปฏิบัติอย่างไรบริหารประเทศชาติอย่างไร จึงจะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม มาตีไม่แตก เข้มแข็งที่สุดมีฤทธิ์มีอานุภาพมากที่สุด ในการสร้างความอยู่เย็นเป็นสุขในการสร้างความมั่นคงให้กับ ประเทศชาติ เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม เราก็ได้เรียนรู้กันไป นะ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ จริงๆโอ้โหถ้าใครเข้าใจพุทธะเนี่ยขยายรายละเอียดเท่าไรเท่าไรก็ได้นะแต่อาจารย์ก็ขยายรายละเอียดประมาณนึง ผู้มีปัญญาก็เท่านั้นก็เหลือเฟือแล้วที่จะเอาไปปฏิบัตินะ ยิ่งเราเรียนรู้เพิ่มเติมลึกซึ้งขึ้นเราก็จะปฏิบัติได้ดีขึ้นดีขึ้น นะก็อธิบายรายละเอียดสองวัน สองวันต่อกัน นะเรื่องอปริหานิยธรรมธรรมที่ เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม พระไตรปิฎกเล่มที่สิบนะข้อที่หกสิบเท่าไหร่ขึ้นไปหกสิบเจ็ดเลยป่ะ ใช่ไหม หกสิบเจ็ดไป โอ้โหอปริหารธรรมจะเยอะมากเลยเนี่ยเรียนรู้กับเมืองวัดชีนี่ก่อน จากวัดชีไปแล้วก็เราลงมาดูทีนี้ นะพระพุทธเจ้าจะตรัสกับสงฆ์นะทีนี้ <coughs> พอตรัสกับเมืองวัดชีเสร็จแล้วก็ตรัสกับคณะสงฆ์ พอตรัสกับเมืองวัดชีท่านก็พูดถึง การปฏิบัติให้วัดชีเข้าใจ พอตรัสกับสงฆ์นี่ก็อธิบายเนื้อหา ที่เกี่ยวข้องกับสงฆ์ของเมืองมคธนะเป็นอมาตย์เป็นนักการเมืองของเมืองมคธ นะมาขอ ข้อมูลกับพระพุทธเจ้าเรื่อง การบริหารชาติบ้านเมือง นะเนื่องจากพระเจ้าอชาตศัตรูส่งมานะ แต่เสร็จแล้วก็อ้าวเดี๋ยวมาดูกันต่อว่า นะจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสกับเมืองอพอตรัสเรียบร้อยว่า เนี่ยท่านก็ได้สอนอปริหานิยธรรม ธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก น่าเอาไว้ พอได้ให้กับเมืองวัดชีแล้วว่างั้น ถ้าเจ้าวัดชียังทำอยู่ก็เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม น่าก็เลยถามว่ายังทำกันอยู่ไหมน่า ถามพระอานนท์ว่าเอ๊ะเขายังทำกันอยู่ไหมที่เราสอนไว้นี่ พระอานนท์ก็ตอบโอ้ทำอย่างดีเลยทั้งเจ็ดข้อเลยนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นนะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมจะทำอย่างนั้น นะ <coughs> อ่ะมาดูต่อ นะพระไตรปิฎกเล่มที่สิบข้อที่เจ็ดสิบทีนี้ครั้งนั้น เมื่อวัสกลพราหมณ์อมาตย์ผู้ใหญ่ใน มคธรัฐหลีกไปไม่นาน พระผู้มีพระภาครับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า ดูกระอานนท์ เธอจงไป จงสั่งให้ภิกษุทุกรูปซึ่งอาศัยพระนครราชคฤห์ให้มาประชุมกันใน อุปฐานศาลา ท่านพระอานนท์รับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว สั่งให้ภิกษุทุกรูป ซึ่งอยู่อาศัยพระนครราชคฤห์ ให้ประชุมกันในอุปฐานศาลาแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นเข้าไปเฝ้าแล้วถวายบังคม พระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระอานนท์นั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้วขอพระองค์ทรง ทราบการอันควรในบัดนี้เถิดว่างั้นนะ ภิกษุมารวมกันแล้วพระองค์เห็นควรว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรก็กราบนิมนต์พระองค์ว่างั้นเถอะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงลุกจากอาสนะเสด็จเข้าไปยังอุปฐานศาลาแล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ ครั้นประทับนั่งแล้ว รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอปริหานิยธรรมทั้งเจ็ดแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของ พระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า หนึ่งดูกราภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักมันประชุมกันเนืองๆอยู่เพียงใด พึงหวังได้ ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นนะ เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม สอง ดูกราภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักพร้อมเพรียงกันประชุม จักพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมและจักพร้อมเพรียงกันช่วยกันทำกิจที่สงฆ์พึงกระทำอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความ เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น นะ อันนี้ก็สมัครสมานสามัคคีกัน นะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอาตามมติหมู่มิตรดีอันนี้ นะต่างคนต่างเสนอดีแล้วก็สลายอัตตา เสนอดีออกไปแล้วก็ไม่เอาตาม ความคิดของตัวเองนะไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองจะเอาก็เอาตามมติหมู่ นะหมู่จะเอาตามเราก็ได้เอาตามท่านอื่นก็ได้ หมู่ว่าไงก็เอาตามนั้นเลย สลายความยึดมั่นถือมั่นเลยนะ โอ้โหสามัคคีกันอย่างดีเลยเอาภาระเสนอดีสลายอัตตา นี่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม สามดูกราภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุจักไม่บัญญัติสิ่งที่มิได้บัญญัติไว้แล้ว จักไม่ถอนสิ่งที่ได้บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานประพฤติอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ตามที่ได้บัญญัติไว้แล้วอยู่เพียงใด พึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นก็หมายถึง สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ บัญญัติไว้แล้วนั้นก็จะไม่เพิกถอน นะจะไม่ได้ไปบัญญัติเพิ่มเข้าไปจะไม่ได้ไปเพิกถอน นะในสิ่งที่ท่านสอนไว้แล้ว เอาไว้เป็นเนื้อเป็นแก่นเลยนะปฏิบัติให้ได้เลย ก็เรียกว่าเชื่อฟังความดีคำสอน ของพระพุทธเจ้า แล้วก็สมาทานประพฤตินี่ยึดมาปฏิบัติเลย อยู่ในสิกขาบททั้งหลายข้อที่พระพุทธเจ้าให้ศึกษาให้ปฏิบัติ นะ ตามที่ได้บัญญัติไว้แล้ว นะอยู่เพียงใด นะพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นนะ ก็ปฏิบัติอริยสัจสี่ หรือศีลสมาธิปัญญาในมรรคมีองค์แปดนั่นแหละนะให้ถูกตรง คือปฏิบัติตามคำสอนท่านนะแต่ละเหลี่ยมแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยมแต่ละมุมสิกขาบทก็คือข้อที่ควรศึกษา นะแต่ละเหลี่ยมแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยมแต่ละมุมนะแล้วก็เลือกเอามาปฏิบัติให้เหมาะสม สี่ดูกราภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุจักสักการะ เคารพนับถือบูชาภิกษุผู้เป็นเถระ ผู้เป็นรัตตัญญูบวชนานเป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก และจักเชื่อฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้น อยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น นะ อันนี้ท่านก็ให้เคารพนะภิกษุ นะ ให้เคารพนับถือบูชา แล้วก็เชื่อฟังถ้อยคำของใคร นะเชื่อฟังถ้อยคำของภิกษุ เถระ ผู้เป็นรัตตัญญูบวชนานสังฆบิดร นะ จริงๆทั้งหมดเนี่ยนะ ความหมายก็แปลว่าผู้สงบบาปน้อยใหญ่ได้นะ ภิกษุเถระผู้ใหญ่ในผู้ใหญ่ในธรรมะ นะคือมีทั้งทางสมมุติโลก สมมุติโลกแล้วก็เคารพตามสมมุติโลกนะผู้บวชก่อนผู้หลักผู้ใหญ่ก็สมเคารพกันตามสมมุติโลกในขณะเดียวกันก็มีการสมรูปสมคม เคารพกัน นะเคารพเชื่อฟังกัน นะใน ปรมัตถ์หรือว่าใน ในนามนะลักษณะของความดีนั่นเอง นะในรูปก็สมมุติกันไปโดยรูปหรือโดยสมมุติโลกโดยนามก็โดยปรมัตถ์โดยสัจจะ ที่เป็นความดี ที่ปฏิบัติได้เป็นดีทั้งโลกดีทั้งธรรม ก็เคารพกัน นะ สังฆบิดรนี่ก็เป็น สังฆบิดรนี่ก็เนี่ยเป็น บิดาเป็น นะเป็นพ่อของสังฆะ นะเป็นพ่อของสังฆะ นะเป็นผู้นำนั่นเองนะ เป็นผู้นำของสังฆะ สังฆะคือสงฆ์ สงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้นนะ ไม่ใช่ผู้โกนผมห่มผ้านะ อ่าสมณะก็ไม่ใช่ผู้มีศีรษะโลนท่านว่างั้นแต่เป็นผู้สงบบาปน้อยใหญ่ได้ก็สงบ ชั่วสงบทุกข์จากกิเลสน้อยใหญ่ได้นั่นเอง นะเป็นสังฆปรินายก ก็คือ เป็นผู้นำ ผู้นำในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นายกคือผู้นำปริคือเต็มรอบ ผู้ที่เต็มรอบในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ปฏิบัติ นะมีญาณปฏิบัติ จน เกิดญาณสู่ความพ้นทุกข์ได้ นะยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะ นะ ผู้ที่มีญาณ ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์นั่นแหละ เรียกว่าสังฆะ มันจะเป็นนักบวชก็ได้เป็นฆราวาสก็ได้ที่ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ยิ่งเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่เถระแปลว่าผู้ใหญ่เนี่ยนะ เถระแปลว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของพุทธะเนี่ยมาเดี๋ยวมาดูความหมายผู้ใหญ่ของพุทธะกันนะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่ ข้อที่ยี่สิบสอง นะเราจะไปเล่มที่ยี่สิบเอ็ด นะข้อที่ยี่สิบสองกัน อ้าวเล่มที่ยี่สิบเอ็ดเข้าที่ยี่สิบสอง ดูกระภิกษุทั้งหลายในคราวแรกตรัสรู้เราอยู่ที่ต้นอัชปาลนิโครธริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาในอุรุเวลาประเทศครั้งนั้นแลพวกพราหมณ์มากด้วยกันเป็นผู้เฒ่า เป็นผู้ใหญ่นี่โอ้โหนี่ยิ่งชัดเลยนะ พราหมณ์เนี่ยเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ ล่วงการผ่านวัยแล้วเข้าไปหาเรามีแต่ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย ล่วงการผ่านวัยคือผู้ใหญ่โดยรูปนะผู้ใหญ่โดยรูปเข้าไปหาพระพุทธเจ้า เข้าไปหาเราครั้นแล้วได้สนทนาปราศัยกับเราครั้นผ่านการ ปราศัย พอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวกับเราว่า ท่านพระโคดมเราได้สดับมาอย่างนี้ว่า สมณโคดมไม่อภิวาทไม่รุกรับพราหมณ์ ผู้แก่เฒ่าผู้เป็น เป็นผู้ใหญ่ล่วงการผ่านวัยแล้ว ทั้งไม่เชื้อเชิญด้วยอาสนะ ข้อนี้เป็นอย่างที่เราได้สดับมาหรือว่างั้นนะ ไม่เคารพผู้ใหญ่เลยอย่างนั้นเหรอ การที่พระโคดมไม่อภิวาทไม่รุกรับพวกพราหมณ์ ผู้แก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ล่วงการผ่านวัยแล้วหรือไม่เชื้อเชิญด้วยอาสนะนั้น ไม่สมควรเลยว่างั้น ดูกระภิกษุทั้งหลายความปริวิตกนี้ได้มีแก่เราว่า ท่านเหล่านี้ย่อมไม่รู้ซึ่งเถระนะคือแต่ก็ วิตกะความคิดคิดที่มันปริเต็มรอบเลยปริวิตกก็ มีการ ตึกการคิดเต็มรอบ นะเต็มรอบแล้วว่าท่านเหล่านี้ย่อมไม่รู้จักเถระ ไม่รู้จักคำว่าผู้ใหญ่ เออพราหมณ์นี่ไม่รู้จักผู้ใหญ่ไม่รู้จักเถระ หรือธรรม อันกระทำให้เป็นเถระนะหรือว่า ธรรมะที่ทำให้เป็นเถระเป็นผู้ใหญ่เป็นยังไง ถ้าแม้บุคคลพูดเท่ามีอายุแปดสิบปีเก้าสิบปีหรือร้อยปี แต่เกิดมานะ ก็เรียกว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามนะถึงร้อยปีเลยตั้งแต่เกิดมาเลยนับไปเลย นะตั้งแต่เกิดมานี่อายุเท่าไหร่ แปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปี แต่เขามีปกติพูดในการไม่สมควร นะพูดไม่จริง นะ พูดไม่เป็นประโยชน์พูดไม่เป็นธรรมพูดไม่เป็นวินัยนะเนี่ย โอ้นะ เนี่ยพูดในการไม่สมควรไอ้ที่ไม่สมควรพูดกาละนี้ไม่ควรพูดก็พูด นะพูดไม่จริงอีกโกหกอีกพูดไม่เป็นประโยชน์อีกเพ้อเจ้อไร้สาระพูดไม่เป็นธรรมโอ้ ไม่เป็นธรรมะเลยเป็นแต่คำหยาบ ผิดศีลทั้งโกหกทั้งหยาบทั้งรุนแรงทั้ง โอ้โห ไม่เป็นประโยชน์เป็นโทษต่างๆนานา นะพูดไม่เป็นวินัย ไม่มีวินัยเลยนะไม่มีศีลไม่มีวินัยอะไรเลยนะ ไม่เคารพ กฎวินัยกฎหมายต่างๆกล่าววาจาที่ไม่ควรจดจำไว้นะ จดจำไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร กล่าววาจาที่ไม่ควรจดจำไว้ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักมีฐาน ไม่มีหลักฐานอะไรพูดเลื่อนลอยไปเรื่อย นะ ล่องลอยเลื่อนลอยไปเรื่อย อย่างนี้เป็นต้นเหมือนกับ เนี่ย ม็อบคณะราษฎรที่เขาพูดพูดกันนี่นะ นะก็พูด ตามนี้แหละตามลักษณะที่พระเจ้าว่านี่ ไม่มีหลักฐานไม่มีขอบเขตนะพูดไปเรื่อย ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ โดยการไม่ควร นะ เขาย่อมถึงซึ่งการนับว่าเป็นเถระผู้เขลา โดยแท้นะเป็น แม้จะอายุมากแต่เป็นผู้โง่เขลา ในนั้นถ้าจะมีอายุมากอายุน้อยยังไงถ้าใครพูดอย่างนี้นี่เป็นผู้โง่เขลาพระพุทธเจ้าว่างั้นนะ เป็นผู้โง่เขลาโดยแท้จะอายุมากอายุเท่าไรเท่าไรก็โง่เขลาโดยแท้ แต่ถ้าเด็กกำลังรุ่นต่อให้เป็นเด็กวัยรุ่นแต่นะมีผมดำสนิทยังหนุ่มแน่น อยู่ในปฐมวัยแต่มีปกติพูดในการอันควรพูดจริงพูดเป็นประโยชน์พูดเป็นธรรมพูดเป็นวินัย กล่าววาจาที่ควรจดจำมีหลักฐานมีขอบเขตประกอบด้วย ประโยชน์โดยการอันควร เขาย่อมถึงการนับว่าเป็นเถระผู้ฉลาดโดยแท้นั่นโอ้ เป็นผู้ใหญ่ผู้ฉลาดเลยนะต่อให้เป็น เด็กนะถ้าพูดถูกต้องตามธรรมะนี่ ตามธรรมะแท้ตามที่พระเจ้าตรัสมานี้นะ พูดถูกต้องตามธรรมแท้เป็นประโยชน์แท้เลยนะ ผู้นั้นเป็นเถระผู้ฉลาดโดยแท้ นี่แหละเถระผู้ฉลาดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ควรจะเคารพควรจะเชื่อฟัง นะควรจะนะภาคเพียรปฏิบัติตามเนี่ย สรุปแล้วจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะถ้ามี จะโดยร่างนี่จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ถ้า นะโดยสัจจะโดยสัจธรรมนั้นนะ กล่าวถ้อยคำที่เป็นประโยชน์โดยแท้เลยนะถูกศีลถูกธรรมอย่างแท้จริงเลย นะสุภาพเรียบร้อยไม่หยาบคายไม่รุนแรง นะเป็นคำที่โอ้โหเป็นประโยชน์